วันนี้นะเราจะมาดูดิว่าคันนี้ไอ้ rack แบบเนี้ยวิธีการนะครับถอดประกอบออกมาเนี่ยตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างตามผมมาตัว G8 นะครับเวลาเรานะฮะเอาตัว rack พวงมาลัยเนี่ยนะครับเป็น rack น้ำมันออกมานะฮะสิ่งสำคัญก็คือว่าต้องเอานะฮะคานออกทั้งอันนะครับเอาคานออกนะฮะค่อนข้างต้องใช้เวลานะครับกว่าจะเอาคานออกลงมานะครับแล้วก็จะเอา rack พวงมาลัยแค่1ชิ้นนะเพื่อนๆออกได้เนี่ยค่อนข้างจะยากเหมือนกันนี่เพื่อนๆเห็นไหมแล้วที่สำคัญนะครับตัวรถเนี่ยนะฮะมันค่อนข้างจะพูดง่ายๆว่าเวลามันเจอผ่านลมผ่านฝนผ่านความร้อนอะไรต่างๆนะครับมันก็จะมีพวกสนิมพวกสิ่งสกปรกอะไรเนี่ยน็อตแต่ละตัวนะกว่าจะออกได้นะเพื่อนๆเหนื่อยชิบหายเลย <laughs> นะหรือว่าไม่เหนื่อยนะลองถามช่างดูก็ได้นี่ดูนะฮะช่างวันนี้ไม่ได้ยิ้มกูเลยฮะไม่มีหน้ายิ้มเลยนะหน้าเครียดกันเลยเนี่ยเห็นไหมนะมันเหนื่อยนะครับสำคัญนะครับ วิธีการติดตั้งนะฮะช่างนะครับก็สำคัญมากๆนะครับอย่าดูแค่เพียงราคานะฮะงานติดตั้งเนี่ยแหละครับก็คือหัวใจเหมือนกันนะครับนี่นะฮะนี่กว่าจะเสร็จนะครับไม่รู้ว่าคืนนี้เสร็จหรือเปล่านะครับ ช่างนี่น่าเครียดนะฮะไม่แน่ใจว่าแม้ว่าวันนี้คือไทยกับกัมพูชาทะเลาะกันหรือเปล่านะครับเพื่อนๆนี่นะฮะ ดูนะครับอะไรต่างๆนี่เวลาถอดออกมานะครับไม่รู้กี่ชิ้นต่อกี่ชิ้นนะนี่เห็นไหม นี่อะไรยิบย่อยนี่แบบเยอะแยะมากมายนะครับ ถึงบอกว่าคันนี้คือ G8 นะครับแต่งานในแต่ละเคสนะครับมันก็จะมีความยากความง่ายเหมือนกันนะครับยังไงนะฮะติดต่อได้ที่หรือสอบถามนะครับที่ TW Auto นะครับประเมินราคาฟรีแล้วก็เช็คช่วงล่างฟรีนะครับอยู่ตรงบางนานะครับโทรมาได้เลยนะฮะยังไงนะครับเราก็ต้องพยายามนะครับแล้วก็ทำงานให้มีคุณภาพนะครับเหมือนกับที่เพื่อนๆนะครับฝากฝังและไว้ใจทางทีมงานเรานะครับผม